สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ ที่ซาปา อันนี้กำลังจะแปดโมงค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างบนนะ ชั้นหกของที่โรงแรม วิวดีมาก ข้างหลังติดซันพลาซ่าด้วย ดูหมอกดิ อากาศอยู่ที่แปดองศานะ เช้านี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมีแผนไปเที่ยวที่ไหนบ้างพี่เอ๋ มีไป ขึ้นไปฟาน
ฟานซิปัน
ฟานซิปันนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปพิชิตเขาฟานซิปัน
แล้วก็
แล้วก็ลงมา
คาเฟ่โมอาน่า
จะมีไปคาเฟ่โมอาน่า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศข้างบนนี้ก่อน ถ่ายรูปก่อนนะ อันนี้คือโหด ว้าว ดูแบบสวย ร้านเขาก็เปิดทั้งวันทั้งคืนเลย ร้านกาแฟต้องมากินนะร้านเนี้ย กาแฟมะพร้าวอร่อย เราจะกินร้านนี้ดีกว่า beef noodle soup อืม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็เฝอนั่นแหละ ไป ดูซิมีอะไรกินบ้าง มื้อแรกของเช้าวันที่สอง เฝอเนื้อ เอาตะเกียบให้หน่อย ชิมน้ำซุปก่อน
สู้ร้านนั้นไม่ได้ ก็จะไปกินที่นี่ อย่าจาง
ที่ยาจางหอมกว่านะ อันนี้มันกลิ่นเนื้อไง ใช่ไหม มีอะไรให้ปรุงไหม
มีพริกเนี่ย
พริกกับมะนาว
โอ้ยคนละเรื่องกับยาจางอะ
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปทะเลสาบ ที่ซาปานะคะ เมื่อคืนมาดึกมันมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะ นี่มาตอนเช้าสวยดี และอากาศก็เย็นมาก ตรงนี้วิวดีนะเนี่ย เป็นพวก เอ่อ ร้านกาแฟนะพี่เอ๋เนาะ ถ้าเออ
คาเฟ่
ร้านคาเฟ่อะ พอกินแล้วก็ชมวิวประมาณเนี้ย ตรงเนี้ยมันตรงข้ามมันเป็นทะเลสาบเลยอะ คงจะบรรยากาศดี ไป นี่ตรงนี้สวย ตรงนี้สวย กลางคืนติดไฟทั้งแถบเลยสวยมาก ตื่นแต่เช้าแล้ว แล้วเมื่อกี้ได้กินเฝอแล้วเรียบร้อยอาหารเช้า แล้วก็มาเดินเล่นทะเลสาบนะ เดี๋ยวถ่ายรูป แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ซันพลาซ่าเลยจองตั๋วขึ้นฟานซิปัน ทะเลสาบที่เขาบอกว่าเหมือนยุ- ยุโรป โอ้ยไม่รู้จะโชว์ฝั่งไหนก่อนเลย ฝั่งนี้ก็ภูเขา แล้วก็หมอกด้วยนะ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นทะเลสาบ ฟินมากบอกเลย ลองมาเที่ยวดูที่ซาปา ถ่ายรูปสวยทุกมุมแหละ มีที่ถ่ายรูปเยอะมาก ตอนนี้อยู่ที่ทะเลสาบซาปา นี่ขนม ลองกินขนมดู ลองกินดูนะ มันเหมือนขนมเปี๊ยะป่ะ นะออกแนวเหมือนขนมเปี๊ยะเนี่ย มีงาโรยด้วย ร้านน่ารักดีนะ
มันขายผู้ไทยด้วยนะ
เหรอเมื่อกี้พูด
อันละหมื่นไง
เหรอ <laughs> ร้านน่ารักดี อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ตรงข้าม
อ้าว
งอน <laughs> ยังไม่ได้กินเลยงอนไหนกินดู อร่อยไหม ไหนไหน
งอนเหรอ
อุ้ยอุ่นๆอยู่เลยอ่ะโอ้ โอ้ย โอ้ร้อน อร่อยหอมหอม
เขาบอกเกาลัด
อืมเป็นไส้เกาลัดอะเหรอ ร้อน อร่อย มาซาปาอย่าลืมกินนะ ขนมอะไรไม่รู้ ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนขนมเปี๊ยะ แล้วก็เป็นไส้เกาลัดข้างใน หอมมากเลย อร่อยดี หมื่นดอง ซื้อชิ้นเดียวเขาก็ขายนะ ลองกินดู กินเล่นอุ่นๆ อากาศหนาวๆ ตอนนี้อยู่ที่ซันพลาซ่านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่า จะจองตั๋ว ไปฟานซิปันกันยังไงเนาะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ นี่ได้ตั๋วมาแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้ ซื้อทีเดียวเลย มันมีสาม step ก็คือไปแล้วก็เดี๋ยวไปต่อรถรางขึ้นอ่ะ คือสาม สามที่อ่ะถึงเลย
รถไฟกระเช้ารถราง
เออ มีรถไฟมีรถกระเช้านะ step ที่สอง step ที่สามก็เป็นรถรางขึ้น เพราะเราไม่เดินอ่ะ ไม่ไหว เออ ก็รวมทั้งหมดอ่ะ มันสองล้านสี่ อืม ตอนนี้อยู่ที่ซันพลาซ่าแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงนะ ด่านแรกนะมาที่ซาปา station ต่อคิวดีคิวไม่ค่อยเยอะไปแต่มันก็เขียนว่าคูณสองเลยนะสองคน
โอเค ไป ไป
Thank you
อืม
Thank you ติดไว้ให้ด้วย
อืมเพราะมันต้องไปกลับ
step ที่หนึ่งผ่านแล้วจ้า
ไม่สวยอืม
รถไฟกำลังจะออกแล้ว รถไฟออกแล้ว อันนี้เป็นรถไฟนะคะ รถไฟไป step แรกก่อน เดี๋ยวเราจะไปต่อ cable car ไป step ที่สองนะ รถไฟออกแล้ว โอ้วิวบนรถไฟ โอ้ ตรงนั้นสวย เป็นแอ่งเลยนะพี่เนาะ
อืมนาขั้นบันได
เหรอ มีแต่เป็นภูเขาทั้งนั้นเลย เขาแบบหลายลูก นี่คือบรรยากาศในรถไฟนะคะ ถึง step ที่หนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวขอให้ลง เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะ ลงก่อนจ้ะ
Theo hướng đi của tàu để đã đưa quý khách từ ga Sapa đến ga Mường Hoa
ไปจ้า
Sun World Fansipan
ดูตรงนี้
Tra lại hành lý tư trang của mình trước khi ra khỏi tàu.
ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่นะ ให้เข้าไป แวะซื้อแวะชมอะไรได้ พี่เอาไปดูตรงนี้กัน โอ้
อ๋อถ้าจะเป็นเฉพาะคงสวย
โห
หน้าฝนน่ะ
หนาวนะ เขาก็มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะนะ เหมือนแบบให้แวะเนอะให้แวะซื้อให้แวะถ่ายรูปอะไรไปเรื่อยอ่ะ อันนี้เราจะเดินไป step ที่สองนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลย ขึ้นบันไดเลื่อนจ้า โชคดี ไม่ต้องเดิน
ตรงเมื่อกี้เขาเดินได้
บันไดเลื่อน มีบันไดเลื่อนตลอดทางเลย แดดออกและฟ้าโปร่ง เหมาะแก่การถ่ายรูป แดดออกแต่ก็หนาวนะ
ได้เนาะ
ฮะ
บันได เดี๋ยว แมว แต่ตรงนั้นยังไม่สวยเนาะ
คือให้เดินขึ้นบันไดไปเหรอไม่เอาไม่กล้า สูงเกิน อ๋อ เขาก็มี ตรงนี้มีเครื่องให้นวด มีงานศิลปะแวะให้ดูเรื่อยๆ นี่ มีงานศิลปะ พวกนาขั้นบันไดเหรอ รถลงรถราง เกี่ยวกับสถาปัตย์เขาอ่ะ เออ
หิมะตก
เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย โอ้ ฟานซิปัน เคยมีหิมะตกนะ นี่ มันจะฟินขนาดไหน แค่นี้ก็หนาวแล้ว ก็ให้ดูรูป สวยๆงามๆ เตรียมตั๋วด้วย เรากำลังจะ เข้าล็อตตรงนี้ไป step ที่สองแล้ว เดินตามทางมาเลย เลี้ยวซ้าย ทางนี้ Xin chào. Go to Fansipan.
Yeah, that's right.
Thank you.
Excuse me, where you from?
Thailand.
Okay.
Nice to meet you.
Enjoy your trip.
Thank you.
Thank you. อ๋อ ตรงนี้แล้วก็จะไปกระเช้าแล้ว อ่าจะไปแล้ว นั่งตรงนี้ ต้องมานั่งกระเช้าแล้ว ไปแล้ว
โอ้ย
อุ้ยโอเค อุ้ยปุ๊บหน่อย
เออ
ตอนนี้อยู่ในกระเช้าแล้วนะคะ
ยก ถ่ายข้างหน้า
너 때문에 사진 많이 찍는다고 맨날. 하나, 둘, 셋. 네가 안 봐서.
ก็จะได้ขึ้นรถราง เดี๋ยวไปดูกันว่ารถรางเขาจะน่ารักขนาดไหน ไปของ อ๋อเย็น โอ้เย็นหนาวหนาว thirty-five สามหมื่นห้า ซื้อไส้กรอกกินเล่นก่อนนะ อ้าวอ๋อพริกกับมะเขือเทศ ให้ดูห้องน้ำข้างบนฟานซิปัน อืมก็สะอาดนะ เดินมามันจะเป็นเหมือนแกลเลอรี่นะ ให้ดู รอบๆตรงเนี้ย แต่ว่ามันจะมีป้ายไปฟานซิปัน ทางนี้นะคะ มันจะเป็นรูเล็กๆ
Để thay đổi một thói quen, đem đến nhiều cơ hội cho cuộc sống, dù nền tảng
นี่เขาก็ให้ดูว่าแต่ก่อนนะเป็นหิมะหิมะเลย
Cũng trên nền tảng
ข้างบนฟานซิปัน
tấm bằng sức người, bằng công đức mà
คนเขาก็อินเขาก็นั่งดู
được xem là đất quý báu.
ประวัติ เข้าลิฟต์ไป ฟานซิปัน นี่ นี่คือข้างบนนะ
ของกินเต็มเลย
นี่ของ มีข้างทางมีของกินเยอะแยะ แต่ว่าข้างหน้าให้แวะทานอาหารนักท่องเที่ยวเยอะค่ะ เราต้องเดินเท้าขึ้น ต้องใส่ถุงมือแล้วไหมหนาว หนาว โอ้ยลม ลมหนาวเลย สองร้อยหกสิบองศาเลยไม่มีอะไรกั้นเลยโอ้โหมันฟินมากโอ้สดชื่นอะเย็น เย็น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  เขาจะมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะนะคะพอขึ้นมาเป็น step step ไปอย่างเงี้ย แล้วก็มีจุดแวะ
นกดูดิ
จุดแวะพักเหนื่อยพูดง่ายๆตรงนั้นเป็น เป็นปราสาทจีนหรืออะไรไม่รู้ อ๋อดูขึ้นตรงนี้ ข้างบนเป็นองค์พระ เห็นไหม ข้างบนเป็นองค์พระนะคะ แล้วดูก้อนเมฆดิ เคลื่อนไปอย่างไวมากเลยอ่ะเฮ้ยตัวจะปลิวหนาว หนาวอยากให้ทุกคนมาโอ้ยมันเย็นมากเลยอะ ต้องใส่ถุงมือแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยหมวกจะปลิวอ่ะหนาว เย็นมือมาก โอ้ยสดชื่นเลย ลมลม ไปทางนี้เหรอ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นทางนี้นะเราขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อนว่ามันจะได้วิวอะไรเยอะๆไหม เฮ้ยโอ้ยหนาว ลมแบบจะปลิวอ่ะยิ่งผอมๆอยู่ โอ้ย หนาวมาก หนาวมากโคตรฟินเลยอากาศกี่องศาก็ไม่รู้ หนาวหนาวหนาว โอ้ หมวกจะปลิวเลย ไป
ตัวจะปลิวเลยนะ
อ้าวตัวจะปลิวจริงอะไรพี่เห็นตัวใหญ่ยังยังสะเทือนเลยสะท้านเลยเหรอ
เออ
โอ้ยนกก็จะปลิวเลยอ่ะ พัดมาทีอ่ะ ไปเราไปเราขึ้นข้างบนกันแล้วนะคะ ก็จะชันหน่อยนะถ้าผู้ใหญ่มาก็แนะนำให้ไปเกาะๆนี่เขายังเกาะๆกันริมๆเลย จัดเต็มกันนะคะสาวๆแต่ละคน ขึ้นมาวันนี้มันเย็นจริงๆเราจะขึ้นไปพิชิตยอดเขาฟานซิปันกันค่ะแรงเย็นหนาว ได้บรรยากาศมาก ท้องฟ้าเปิดด้วย บางคนมานะ หอบแป๊บนึง บางคนมาจะมีแต่หมอกอะ แล้วมันจะไม่เห็นอะไรเลยแต่เราท้องฟ้าเปิดอะดีมากเลยอะ มันสวยมากเลยอะทุกคน ขึ้นมา
ฟานซิปันเลเจน
พักเหนื่อยก่อน ขึ้นบันไดมานะเมื่อกี้นี้ มาถึงตรงนี้แล้วเขาก็ให้แวะถ่ายรูปเป็นจุดๆไปนะคะ ตรงนี้ก็มีเป็นเหมือนวัดจีน
อ่ะ
ก็สวยเหมือนกัน ทางนี้ก็สวยนะ อุ้ยเล่นจะผม เมื่อกี้หมวกปลิวเลยอะเซเลยอะลมแรงมาก ไป
เจ้าแม่กวนอิม
โอ้ มาถึงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมนะ ให้เข้าไปสักการะได้นะคะ ให้เข้าไปไหว้ข้างในได้ ระฆังใหญ่มาก ดูก่อน เหมือนแบบเขาให้พักเหนื่อยเป็นขั้นๆไปนะ นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ เจอคนไทยอยู่ตลอดทางอยู่เหมือนกัน แต่ก็เจอคนไทยอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก็ส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยว ต่างประเทศแหละ โอ๊ย สวยอะไรขนาดนี้
กุหลาบขิง
โอ
น่าจะ
้สวยเนาะ
เนี่ยมั้งทางเดินขึ้น
อ๋อ ถ้าใครไม่ได้ซื้อตั๋วมาขั้นสุดท้าย step ที่สามนะคะ เขาจะให้เดินทางนี้ขึ้นไปข้างบน ไม่ไหวอ่ะ ใจเต้นแน่เลย แต่ว่าเราซื้อมาสาม step ก็คือ step สุดท้ายก็คือจะเป็นรถรางนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเดินมาทางนี้ นี่นะ แยกมาทางนี้กับทางนี้นะ เรามาทางนี้นะคะ ไปขึ้นรถรางกัน ป๊าปะโอ้อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ มันสวย มันหนาว มันเย็น คำว่าสวยได้เปลืองมาก ถ้ามาซาปา ก็ต้องมาฟานซิปันนะ ต้องได้ขึ้นสักครั้งนะคะ ก็ได้มาแล้วเนี่ย ทางนี้นะคะ จะเป็น step ที่สามขึ้นฟานซิปัน ขั้นสุดท้ายแล้ว
Quan trọng nhất vẫn là tiền. Qua đây. Đây sang này.
Thank you นี่คือรถราง ยืน ไม่เป็นไร
ดูหน้าไป
อยู่บนรถราง step ที่สามแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปฟานซิปันกันนะคะ
Từ thương hiệu tàu hỏa leo núi hàng đầu thế giới Garaventa đến từ Thụy Sĩ, tàu hỏa leo núi Phan Xipang xuất phát từ nhà ga Độ Quyên đến ga Trúc Mây,
ไปแล้วจ้า ไปยอด เขาฟานซิปันฟานซิปัน กันค่ะ
đưa quý khách lên chinh phục nóc nhà Đông Dương.
อันนี้คือ step ที่สามนะคะ
Xin quý khách lưu ý,
ขึ้น รถรางขึ้นไปข้างบน
để đảm bảo an toàn, khách vui lòng không di chuyển trên tàu, không tự ý mở
จุดที่สูง ที่สุด
จุดที่สูง
cửa,
ที่สุด
không dựa vào cửa kính tàu,
ในอินโดจีน
không hút thuốc và không mang theo các vật dụng dễ gây cháy nổ lên tàu.
โอ้โห ให้ดู
Quý khách vui lòng nhường ghế cho người già, người khuyết tật,
ทางนู้นนะคะก็จะ
trẻ em, phụ nữ có thai.
เดินขึ้น ถ้าไม่ได้ซื้อ step นี้มาเนาะ
Xin cảm ơn quý khách.
โอ้ยไม่ไหวอะ่ะ อันนี้เราขึ้นรถรางสบายๆไปเลยจ้า
The Fansipan Funicular has been invested and constructed by some
อุ้ยพี่เอ๋เดินไม่ไหวเราดูสิขึ้นไปอีกอะ
manufactured
เนาะไต่ขึ้นไปอีก ว้าว จับดีๆนะเอ็นนะเนี่ย
The Fansipan
เอ๊ะ
Station, allowing you easy access to the image of the sun.
อุ๊ย
Your safety, please stand or sit still.
ให้ดูบรรยากาศในรถรางนะนี่เป็นคนขับ
Or attempt to open
แล้วก็นักท่องเที่ยวน่ารัก
pregnant or
ถึงแล้วนี่ แค่นี้ยังเหนื่อยเลยไม่ไหวนะ ที่ไม่ถ้าไม่ขึ้นรถรางมาเนี่ย ไม่ไหวจริงๆขอบอก เดินขึ้นไปอีกจ้า สูงสุดจะเป็นยังไง ถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคน นี่ ถึงแล้วทุกคน ยอดเขาฟานซิปันเดี๋ยวให้ดูนักท่องเที่ยวนะ เยอะมาก นี่ไงมาถึงแล้วฟานซิปัน ไม่ไปฝั่งนู้น ออกเลย ถึงฟานซิปันแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้เข้ามาอยู่ใน กระเช้าแล้วนะคะ เรากำลัง ลงไปข้างล่างแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราขึ้นไปพิชิตยอดเขาฟานซิปันมาเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> หนาวมาก อยากให้ทุกคนมา นี่กระเช้านี้เราก็เหมากันเลยจ้า นั่งสองคนสบาย อุ้ย
Pre-existing medical conditions, including heart conditions,
อุ้ย ไปแล้ ว
high blood pressure, height phobia, or people with insufficient health,
อุ้ย ก็จะเสียวๆ
should consider their personal circumstances before conquering the peak.
หน่อย
Please also note that due to steep terrain on the way, visitors are advised to move slowly, take frequent breaks, and do not climb over handrails to avoid falling. For Your safety, please do not use umbrellas or sunglasses during strong winds or in overcast weather.
เคเบิลคาร์ที่ยาว ที่สุดในโลกนะ แต่ว่ามันไม่ได้ ไกลเลย นั่งประมาณ สิบ ห้านาที ก็ถึงข้างบนแหละ
Please be careful as the steps may be slippery.
แล้วก็อัน นี้ก็ นั่งกระเช้าลงข้างล่างแล้วจ้า
Thank you.